อุ้ยโดนตู้ท้อง นี่ถีบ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  อุ้ยโดนว่ะ โดนว่ะ โดนน่ะเอามาดิก็มาดิก็ก็มาไอ้อีอีสกิกสิหลบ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  ฮึฮึ อย่าอย่าชะงักดิ อุ้ยไปคว้าอะไรเขาล่ะ อัปคัต ถีบอัปคัต อัปคัตถีบอัปคัตตู้ท้อง อุ้ย อุ้ยโดนเข้าหน้าว่ะ โอ้ยจะล่วงแล้วมา
เดิน
อุ้ยอุ้ยโดนทุ่ม
นี่
อุ้ยโดนทุ่ม
มันไม่เป็นวิเลย มันไม่ได้เป็นดีๆเพราะเดี๋ยวนี้แปดอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวเขาตายก็ไม่โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหหงายท้องไปดีหมัดเดียวเรื่อง ล้มตึง อ๋อตู้ท้อง เข้าใส่กันเลย ใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบ ใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบ อุ้ยว้าวว้าว อือเอาไปคัดหน้าไปดิหนึ่งดอก พุ่งเข้าเลย อุ้ยอย่า อย่า อย่า มันดิ้นไม่หลุด อุ้ยดิ้นไม่หลุดไปดิ้นไม่หลุดเอาหลุดแล้วไหมมามาหลุดแล้ว หลุดแล้ว นี่มันมึนแล้ว มันชะงักโอ้โหจะสามไม่ทัน โอ้โหถีบกันแล้ว อย่าอย่า อย่าอย่ากอดอย่ากอด ไม่ชอบมันร้อนมันร้อน มันร้อน มันร้อน มัน บอกว่ามันร้อนมันร้อน อืมมันร้อน เรียบร้อย นะ มา เอาก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ ทีบ ถอยถอยถอยก่อน
แล้วตัวที่สี่ไม่ไม่ไม่สี่เลย
มันเล่นกีเลย
ผมว่าตัวที่สี่แล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เอาเอาดี ก็มาดิกันแลกกันแลกกันแลกอุ้ยการคอ
อืม
การคอสวย มาใส่ก่อนได้เปรียบมาจับไปใส่ก่อนได้เปรียบไอ้นี่ใส่ก่อนได้เปรียบ ใส่ก่อนได้เปรียบเอาเอ้ย อัปคัดไปอัปคัดอัปคัด เอามาตีท้อง เอาหน้าไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอย อัปคัดดิอุ้ยอัปคัดว่าวดี อัปคัด เฮ้ยมันตีเข้าเลย อือ อีกอีกอีกโป้งโป้งโป้ง อุ้ย มันเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ เฮ้ย เรียบร้อยงอเป็นกุ้งเลยครับผม กินกินกุ้งร้อนท้อง มามาเล็กใหญ่อยู่ที่ใจ เล็กใหญ่อยู่ที่ใจเปิดก่อนได้เปรียบ
บ้านจะโตกันแข่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าผิดจังหวะอุ้ยจะน็อกว่ะ
เฮ้ยเห็นข้างบน
เฮ้ยไม่ไหวว่ะ
มันมีเพื่อนมันลงไม่ได้
อุ้ยสู้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่แล้วบนนี้ขึ้นมา
ถอยถอยดิถอยดิ อุ้ย
มา
เข้าไวด้วย
น้องบน
เอาเอาจะสู้ได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาโดนคนละหมัดเอามาดิคนละหมัดอะ เอาคัดดิ เอาคัดอืออืออือมันมันไอ้นั่นแล้วอืออืออือ อือเกือบแพ้ เกือบไม่รอดแพ้ไป สู้ไม่ได้เลย เอาใส่ก่อนได้เปรียบสิ เอาดิมาไอ้นี่ตีท้องไว้ที
เออ
การคอทีการคอปัง วิอย่าให้มันกอด วิโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไม่โดน damage ขึ้นเลย
อือการคอไปดิการคอมา
เพื่อจะเอ๋
อุ้ยโดนรัวเลย
รัว
อุ้ยอย่าว่าวดิ อืออือเฮ้ยมันมันซึมแล้วซึมซึม อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนประชา อุ้ยก้านคอเลยลูก อุ้ยอุ้ยโดนไหมครับ โอ้โหก้านคอลูก โอ้โหเยอะ ตัวนี้แข็งมาก อีกอีกทีเดียว เฮ้ยอย่าว่าวดิ เออ ก้านคอโอ้โหโดนท้องอีกแล้ว สกายคิก เรียบร้อยมามา ใส่ก่อนได้เปรียบ ใส่ก่อนได้เปรียบ อุ้ยต่อยไม่ถึงยืด โอ้โห อุ้ยหมัดมันหนักเหลือเกินมันทำไมยุบยุบยุบเลย อุ้ย
ไหน เห็นไหมทีมนะ
อุ้ย
ก็มึงสูดไม่ได้มึงก็สูดกูสูดได้เฉย
อุ้ย อุ้ยจะแพ้ อุ้ยจะแพ้เอาถอยถอยดิ เกือบเกือบ เกือบน็อกแล้วเนี่ยไอ้โดนอีกแล้ว อุ้ย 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 ประคัด สวย ล้มติง